คิมน้อยมาแนวใหม่จัดพิธีสวนสนามฉลอง 73 ปีก่อตั้งประเทศ แต่ไร้เงาของขีปนาวุธอย่างที่เคย โดยในปีนี้จะหันมาต่อสู้กับไวรัสแทน โดยสำนักข่าว KCNA รายงานว่าผู้นำคิมจองอึนได้เข้าร่วมในพิธี ระหว่างที่กองกำลังมั่นคงและกองกำลังทหารนับแสน เข้าร่วมสวนสนามในจัตุรัสคิมอิลซุงในกรุงเปียงยางเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นพิธีสวนสนามเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 73 ปีการก่อตั้งประเทศ โดยสื่อท้องถิ่นได้มีการเผยแพร่ภาพสุดอลังการชุดใหญ่ โดยเฉพาะของกองกำลังในชุดป้องกันสารเคมีสีส้มที่สะดุดตามากเป็นพิเศษ แต่ว่าไม่มีการนำขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆ ออกมาอวดสายตาชาวโลกอย่างที่เคย โดยหนังสือพิมพ์โรดองชินมุน ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของพรรคแรงงานเกาหลีเหนือได้เผยแพร่ภาพของกองกำลังที่สวมชุดป้องกันสีส้ม และสวมหน้ากากทางการแพทย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับไวรัส ที่มาร่วมเดินสวนสนามเคียงข้างกับทหาร เป็นที่น่าสังเกตว่าพิธีสวนสนามครั้งนี้ไม่เห็นภาพปรากฏของขีปนาวุธรุ่นใหม่ใดๆ อีกทั้งผู้นำคิมจองอึนก็ไม่ได้กล่าวสุนทรพจน์ใดๆ ซึ่งแตกต่างจากพิธีสวนสนามเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วโดยสิ้นเชิง โดยสำนักข่าว KCNA รายงานว่าหน่วยป้องกันโรคระบาดฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุขมีความกระตือรือร้นในความรักชาติ และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประเทศ และประชาชนชาวโสมแดง ซึ่งการระบาดใหญ่กำลังคุกคามอยู่ทั่วโลกในเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตามการเจรจาระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แม้ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐจะประกาศใช้ความพยายามด้วยวิธีทางการทูต แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าสหรัฐพร้อมที่จะผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรตามที่กรุงเปียงยางเรียกร้อง